ก็เฮ็ดงานก็ได้บ่โดนเนาะก็ได้เงินสี่ห้าพันพี่น้องก็ให้แม่ไก่
เออ
พันหนึ่งพี่น้อง
<laughs> ได้เงินห้าพันมาให้แม่
แล้วก็ฝากมาให้พ่อแน่เนาะแล้วก็ให้สบายดีปากเซ่พี่น้องไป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 ปลาโลมาปากเซ่พี่น้องโอ้ยเฮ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 ้ยสบายดีปากเซ่เด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอฟ ซี เบอร์สุขุสุขคนเด้อสบายดี
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องรัดและก็ไอ้คำแสงพี่น้องอ้าย
อืมได้มาหาแล้วพี่น้องได้มาหากันแล้ว
เออไอ้น้อง ก็เป็นคลิปแรกเนาะที่ห่างหายกันไปโดนน้องรัดไอ้คำแสงพี่น้องมาปากเซก็หลายมื้อแล้วแต่ว่าบ่ได้ถ่าย
เกือบเดือนพอดีเลยพี่น้องที่ว่าบ่ได้ถ่ายนำกันก็เกือบเดือนยังนิดๆเนาะ
เออ แม่นพี่น้อง
ยังอีกสองสามมื้อก็เดือน
เอ้าเขาก็จอดจั่งซี้
พอดีเลยพี่น้อง
เอาเข้านี่ได้บ่อันไปข้างรถเก๋งก็ได้ต่อหันได้บ่บ่ได้พี่น้องเอ้าหลังจากที่ว่าอันน้องรัดไปอยู่ไทยเนาะแล้วก็เพิ่งมาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดบ่เฮ้ยยี่สิบหกเนาะ
อืม
เออยี่สิบหกก็ได้มาก็มี F เอฟ ซี ถามหาแบบว่าน้องรัดฮอดฮอดบ้านฮอดปากเซได้บ่พี่น้อง น้องรัดนั่นฮอดเด้อเด้อพี่น้องเด้อฮอดก็สองมื้อแล้วเนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้องค่ะแต่แบบว่าดีใจแบบดีใจแฮงจนแบบเออบ่ทันถ่ายคลิปก่อนนะพี่น้องก่อนนอนก่อนให้มันสมใจก่อนอาจารย์
แน่น้องก็สงใจ
ว่าไทยข่อยอกหักคักบัดนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เฮาก็สิพากันมาตลาดเนาะพี่น้องเนาะมาหาเลาะย่างเบิ่งตลาดดาวเรืองยามแลงพี่น้องกับบรรยากาศเดิมๆของพี่น้องตั้งแต่ข้าวแบบพบกันใหม่ๆเนาะพามาย่างตลาดได้เนาะแม่นบ่
เอ้ย
เออแทนที่ว่าสิพาไปย่างห้างพาไปย่างพาน้องรัฐมาย่างตลาด
อันนั้นผู้บ่าว
เท่าไรเด้เก้าพันเธอจับ
<laughs> นี่แต่อยากห้า
มาดอก
นี่แต่อยากห้า
มาเสียเงินมากๆบ่ก่อนดอก
บ่ให้กอดได้ อืมไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องอันไป ย่างตลาดเนาะซื้อของ
แม่น
ซื้อของ อ่ามาเฮ็ดสู่กันกินเนาะห่างหายไปดนที่บ่ได้
สิอยู่ได้จักมื้อเด้พี่น้องนี่เบิ่งเงิน <laughs> เหลือจักร้อยเลยฮะ
มาต่อบาสอยู่ช่องเมกก็ถือโอกาสมาเลยเพิ่น
เหลือเงินร้อยยี่สิบบาทพี่น้องสิฮอดอยู่บ่
ไปลง
บ่เมื่อว่าสิได้ขอเจ้าเด้
สิไปหาบางเทื่อก็ อยากแกงหน่อไม้ เพราะว่าเอฟซี
แกงหน่อไม้
หลายคนก็อยากให้กินอยากให้เฮ็ดแกงหน่อไม้ให้เบิ่ง
แกงแกงหน่อไม้ใส่กระดูก
กินแกงหน่อไม้ให้เบิ่งเนาะ
หมูเนาะ
ก็เลยว่ามาหาเลาะเบิ่งตลาดยามแลงๆเนาะว่าสิได้หยังกินพี่น้องสิเอาไปเฮ็ดสู่กันกินอยู่ห้องแม่ไก่เพิ่นแหละพี่น้องไป เดี๋ยวบ่หลายลง
กะฮอดไม่ไกลเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเมื่อเบิ่งอยู่ในห้องเฮา ตอนนั้นเนาะไปอู้หูไปเจ้า เฮ็ดเฮ็ดเอาเฮ็ดอิหยังแกงใส่เฮ็ดอันนี้บ่
พอแล้วพอแล้ว
ของมานี่มีผักหวานนำเฮ้ย
มันยาก
ฮะ
ใส่ผักหวานมันบ่มัก
เอาแกงหน่อไม้หรือสิเอาเฮ็ดหรือสิแกงหน่อไม้
อันนี้เฮ็ดเพื่อง
แม่นเฮ็ดเพื่อ
โอ้อันนี้เป็นโลเท่าไหร่ โลเก้าสิบ อันนี้เฮ็ดนางฟ้าบ่
เฮ็ด เฮ็ดหน้าฝาโลเท่าใดดิ
อันนี้เฮ็ดคอน
เอาอันนี้บ่
อันนี้โลห้าสิบ
เอาก็ได้
มีหมึกมีกุ้งเต็มเลย
จะสิจะสิกินอีหยังกันแท้นี่ฮะ
ตกลงเจ้า ก็อยากแกงเฮ็ด
แกงเฮ็ดก็กิน
นี่สรุปแกงเห็ดหรือแกงหน่อไม้
แกงเฮ็ดใส่หน่อไม้ก็ได้นี่เป็นอะไร
เออ
ใส่เฮ็ดใส่
นี่อยู่ยามแลงมัน
มีอีหลอ ก็ซื้ออันนี้จะครึ่งโลก่อนหรือว่าสามพัน
โอ้กินกินแกงเฮ็ดนี่แหละ
เรื่องมากก็จะเนาะ
เอาตัวใด
ทางดีมาเอาหน่อย
ไอ้ตัวนั้นมันจะอ่อน
เอาหน่อย
พี่น้องสรุปแล้วกินแกงเห็ดเพิ่นว่าแต่ว่าเราสิซื้อ
ของ ของมักของโปรด
นะ สิซื้อเห็ดไปก่อนเอาบ่ดอกใหญ่ๆ
มันอย่ามันแก่มันบ่แก่บ่
บ่มันอ่อนดอกใหญ่
อันเนี้ยมัน
มันบ่คือเห็ดอันนั้นก้านมันสิแข็งเนาะ
บ่ กระดอกใหญ่บ่
เอออันนี้ก็เอาเนาะ
ดูเอาเอาตัว
เอาตัวนี้เออ เออตัวนี้
แต่แน่อ่อนได้เนี่ยนี่
เออ
แต่ว่าเฮ็ดออกใหม่นี่มันออกปากใหม่
บ่
เสะ เอาใส่ซอย
เออเพิ่นมักตัวน้อยอะ
โอ้เอา แกตะพูมากิน
ขอเอาอันเดียวนี่แหละเออขอสิกินหลอกเดียวน้ำจ้ะ
โอ้
เอา
พูดอะไร
ผู้สาว
เงินตังเอาอีละ
มาเก็บค่าหยัง
จะได้ การสถานที่นี่เด้เออ
อ๋อเดี๋ยวนี้เป็นเจ อันนั้นเบิ่งตลาดเด้อ
เจ้าหาผู้
สหพันธ์ใจ
สองห้าพัน
พ่อบ่ผักหวานนี่บ่บ่แกงใส่
ก็ได้ บ่บ่มักปานใด
ผักหวานบ้านเฮาบ่เคย
อืมออกแต่เนาะผักหวานเนาะ
มีผักหวานยามนี้มีผักหวานเสยเนาะ
มันหอดน้ำมันเลยเด้เนาะผักหวานไข่มดแดงแล้วบัดนี้สหาเธอ
เออ
<laughs> เดี๋ยวสิอันแดนน้ำก่อนแล้วมัน
ตัวใด
กุ้ง
เอาอยู่บ่แล้วบ่เอาบ่บ่เอาดอกปะ
เอาตัวน้อยขึ้น เสือกินแน่
ซื้อจั่งใดนี่มีเงินจะสองพัน
ตำเอาตัวนี้ ตัวนี้โลเท่าไรเด้
ตัวนี้แสนสี่ตัวนี้แสนแปด
อ่า
เคิงลู
ตัวน้อยตัวใหญ่เด้
เคิงลู เนาะ เดี๋ยวน้องรัฐเพิ่นอยากตำกุ้ง
ว่าเอาอันหนึ่งสิเอาพัก เอาอันนี้บ่
ตอนนี้ก็มา เอาอันหน่อไม้
ถุงเท่าไหร่ โอ้หมอเป็นหมอพี่น้อง
อืมอันนี้น้ำยานางเขายองมาให้เรียบร้อยแล้ว
มันได้ผัวบ่จักเอาตัวนั้นบ่
เออแล้วนั่นก็ได้
มันสิรัก เพิ่นบ่กินผักขา เอามากันแย่งเนาะ
เอาไว้ตู้ก็มีเด้อใส่ได้เด้
เออ ได้ได้แล้วแม่เพิ่นซื้อผัก
อืม ตอนนี้ก็เลาะ ยามแลงเนาะ ยามแลง ซื้อหน่อไม้พี่น้องแกงใส่กันกับเห็ดเลยเนาะ เห็น เอฟ ซี หลายๆคนก็ว่าเฮ็ดแกงหน่อไม้ให้เบิ่งแหน่กินให้เบิ่งแหน่เนาะ ก็เลยว่าอะ เอามา คำแสงก็อยากทั้งหน่อไม้อยากทั้งเห็ดก็เลยเอามาแกงใส่กันเลยซะ ไปเลาะ ว่าสิได้หยังอีกพี่น้อง
ไปเด้อ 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 อาอยู่ดีมีแห้งเลยจ้า
ก็มาฮอดสถานที่ก็คือบ่อนพักของแม่ไก่เนาะ มาอยู่ที่ อ่าปากเซอยู่บ้านหยังเกาะ
ของเขา
ภูม่วงบ้านภูม่วงเนาะ
บ้านผู้ชายกาจะ
เออ <laughs> แต่ว่าแม่ไก่บ่อยู่พี่น้องแม่ไก่ออกไปธุระจักหน่อยเนาะจักหน่อยเพิ่นก็กลับมาแหละแต่ว่าเฮาก็สิเฮ็ดของกินท่าเฮ็ดอิหยังท่าเนาะ เจ้าสิมาตั้งหม้ออยู่นอกบ่ ฮะ นี่ก็คือห้องของแม่ไก่พี่น้อง ห้องแม่ไก่เฮาก็
หัว
เนาะ เฮ็ดอยู่หน้า เฮ็ดอยู่หน้าบ้านก็ได้พี่น้อง อยู่ติดกันเป็นครอบครัวพี่น้องแซวม่วนซื่นโฮแซวจังนี้เป็นหลอกเป็นหลอก ประมาณประมาณ เกือบเกือบเท่าไหร่วะประมาณเจ็ด เจ็ดร้อยเนาะ ค่าห้องมันบ่ต่อเดือน อาก้อยก็ยังบ่ทันได้มาพี่น้องก้อยลิตาเนาะบ่ฮู้ว่ามาฮอดหรือบ่หรือว่ายังเนาะเดี๋ยวจักหน่อยสิโทรหาพี่น้องเพราะว่านัดกันว่าสิมามื้อนี้พี่น้องแต่ว่ายัง บ่ทันได้โทรเช็คเบิ่งเนาะเสียเพิ่นว่าสิออกมามื้อนี้เนาะ นี่ล่ะห้องแม่ไก่ก็เลยคำแสงน้องรัฐชวนมา ส่วนส่วนน้องรัฐชวนคำแสงออกมาเฮ็ดกินอยู่นี่เนาะอยู่ห้องแม่ไก่พี่น้อง
สินึ่งข้าวก่อนเลย
นึ่งข้าว อืม หิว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  ได้กุ้งได้เห็ดได้หน่อไม้ได้กระดูกหมูหน่อยหนึ่งได้ หมักหุ่งแล้วก็เครื่องผักประกอบเนาะ น่าพี่น้องตอนนี้ก็ แม่ไก่ก็มาแล้วพี่น้องเนาะ มาแล้วก็น้องรัฐให้แกงหน่อไม้เลย <laughs> เฮ็ดแกงหน่อไม้สู่กันกินพี่น้อง
ตำเอาลงใส่ใส่ด้วย
แกงหน่อไม้กินข้าวแลงเลยซะ
พี่แดง
สบายดีเน่ สบายดีเน่ สบายดีเน่ไปจะซื้อหยัง จะซื้อหยัง จะซื้อหยัง
คนภาษาจะออก
ฮะ
อ้าวลูกน้ำอีหยังนี่
หมอน
ก็น้ำตู้เย็นบ่แม่นบ่
บ่ติ
น้ำกระตุกน้ำเจ้าหั่นแหละ
นี่ นึ่งข้าวไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แม่ไก่กะสีแกง
ให้แม่ไก่แกงให้กินพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้ ใช่ว่าจะว่าจะสิแกง
ขอสิเอาซะตามมาหุงซะ
เอ
อีแม่แล้วแกงแซ่บกว่าข่อยเด้
อ เพิ่นนี่มีแต่อันนี้อย่างเดียวพี่น้องนี่
ว่าแม่ไก่แกงแซ่บพี่น้องว่า
ขอละขอลำเส้นหน่อยเด้อลำเส้นเข้ามานี่ที่ของเขาเด้อนี่
ของพระเจ้าได้
ของผู้สาวบ่ อยู่นี่แหล้วซะ
เอากันแล้วนะเอากันแล้วนะ
<laughs>
เอากันแล้ว
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวมาให้ลูกกับแม่เพิ่นแกงหน่อไม้
หนูเคยหากิน
อืม
คักแล้ว
อิ่มเลยพี่น้องคำแสง <laughs> กินข้าวโพดหมดสามพัก
ข้าวจีอีก
<laughs> สามพักครึ่งเนาะจะเอาให้อีกเนาะ
ข้าวต้มอีก ข้าวต้มอีกจักอัน
เบิดสามพักครึ่งพี่น้องข้าวต้มอีกสองครึ่งบ่ <laughs> จนอิ่มหิวแห้งอีหลีพี่น้องกินน้ำกินน้ำแล้วก็อิ่มเนาะ
ที่เบิ่งหน้าตานี่พี่น้อง
นี่
ขนาดบ่ทันแกงเลยนี่
อันนี้ใส่น้ำยานางเรียบร้อยเลยก็สิตำเข้ามาย่างใส่ น้องรัดก็
สูตรแม่ไก่เด้อพี่น้อง
สิใส่เห็ดน้ำพี่น้องแล้วกระดูกกระดูกหมูน้ำ
แล้วก็มีกระดูก กระดูกม้า
อืม บ่แม่น
มาหาพี่น้อง
อ้าวบ่สิไปเอามาพริก
นี่เด้อพริกแห้ง
มาพริกอืมดิบอยู่ในตู้มาพริกได้ เป็นอะไร เออ คือจะพริกคนนี้ จะสิตำอันนี้บ่
ไปเลย ไปโดดว่าไป จะเต้นตักตักตัก
เฮ็ดยังบ่ถือเลยบัดนี้
ป้าซะเมีย
นะบ่หยอกซื่อๆเนาะ หมอนี่น้ำตาไหลเลยหมอนี่ ตาเปียกอยู่
โอ้
อ้าวแอน
อ้าว
มา
แล่น
พี่น้อง
สบายดีพี่น้องอีเด้อนี่แม่ไก่พี่น้อง
อืม
สบายดีสบายดี สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะคำแสงกลับมาลูกรัดมาหอดสองวันเนาะแต่ว่าแม่ไก่ไปเบียกเนาะฮะแต่กลับมาเฮือน
พี่ก็ลงมาบ้านอีก
บ่แม่น ลงเมื่อบ้านแล้วก็ลงเมื่อบ้านเพราะว่าบ่แม่นเฮือนดอกห้องเช่าเนาะ
เจ้าห้องอยู่พี่น้อง
มาสาว มาสาวห้องแล้ว
มาเช่าห้องอยู่ มาเช่าห้องอยู่ เดือนหนึ่งก็ถืออยู่สี่แสนกว่าเนาะเดือนหนึ่งถืออยู่สี่แสนกว่านี่มาอยู่ได้ก็
เกือบพัน
มาได้ดนแล้วบ่
เกือบ มาแต่วันที่สิบหก มาแต่วันที่สิบหกเนาะ
สิบ อันนี้ก็เศร้าเศร้าแปดบ่
แม่
แม่นนี่ก็วันที่
อืม
ครึ่งเดือน
สิบแปดเนาะกะสิคือคืนแน่มีร้านหน่อยอยู่นี่เนาะ แลนโดดยางใหญ่ดวงเด้อทุกคนเด้อ คิดฮอดเด้อคิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
มาพี่น้องกินข้าวนำกัน
คิดฮอดเด้อแนว อยู่คนละทางเนาะสามลูกหลานสามคำแสงสิได้มาหา ย้ายบอนย้ายบอนย้ายที่ย้ายยังไงเด้อแม่ไก่ปีหนึ่งย้ายสองสามเทื่อ จักฮอดตอนใดสิมีจุดคนบ่มีเฮือน
คนบ่มีเรือนเนาะ อืม
ไอ้
อาหารอาหารฝีมือ
แม่ไก่แกงหน่อไม้ให้กินเนาะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่กระดูกหมู ใส่ไอ้ตำ ตำกุ้ง
ตำหุ่ง
ตำบักหุ่งตำกุ้งสดให้กินเนาะ นี่
มาพี่น้องกินนำกันพี่น้อง
กินข้าวแลง
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อ
โดนแล้วเนาะแบบว่าบ่ได้ เป็นบรรยากาศแบบ <laughs> คือว่ามันรู้สึกเป็นปีพู้นพี่น้อง
เอ้า
จากเดือนเดือนกว่า
ก็รุ่นแห้งแหละ
อืม
สมัยนี้เขาบ่บ่ค่อยได้เห็นภาพที่ว่ากินข้าวกินน้ำเป็นครอบครัวแล้วแหละ
อืม
ส่วนหลาย
แม่น กินผู้เดียว
เขาโฟกัสแต่เวียกงานเนาะ เขาสิ
มันก็มันแบบ
กินอิหยังแล้วก็แล้วแล้วไปหั้นนะส่วนหลายสมัยนี้ว่าซั้นซะ
บ่เฮ็ดเวียกงานก็อยู่บ่เป็นบ่คือแต่ก่อนเดะพี่น้อง
บ่ได้บ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้แต่สิหาค่าเช่าห้องนี่ก็ยังยากเด้
ญ้อนอิหยัง
ทุกคนเด้อ
เดี๋ยวนี้อิหยังก็เงินอิหยังก็เงิน
หยังก็มีแต่เงินหยังก็มีแต่เงิน
อืม
อืม
แซ่บ
อ่ะ
อืม
ห้องก็บ่กว้างดอกเนาะมาแคบๆแออัดแหน่ซ้ำบ่อนลูกหลานอยู่แต่ก่อนเนาะ
แม่นส่ำอยู่บังเยาะปากซองเมื่อก่อน
ซ้ำอยู่วังเยาะ แต่ก่อนสามแสนห้าเดี๋ยวนี้ขึ้นสี่แสนปลายแล้ว
สี่แสนห้า
อืมเดี๋ยวนี้ขึ้นสี่แสนห้าเด้
เห็นเงินขึ้นก็ขึ้นนำเงินอีกแล้วพี่น้อง
อืมเงินบาทแพง
คือว่าได้เขาว่าค่าน้ำค่าไฟขึ้นเขาก็ไล่ขึ้น
อืมบ่ว่าติห้องสร้างเด้อ
ลูกรัดกับคำแสงมาโรงเรียนไม่ไกลก็ไปส่งกาแฟกันเนาะ
แม่ไก่ก็ยังเฮ็ดเวียกอยู่บริษัทอยู่พี่น้องสิหาผัวให้แม่ไก่แหละพี่น้องเอ้ยเอา
สิได้หาสิได้หาผัวเลี้ยงแล้วได้เป็นแนวเนี่ย
เอาไปเลี้ยงนะพี่น้อง ดีโตน
เลี้ยงตัวเองบ่รอดจ้ะ
เลาะหน้าเลาะดังนะพี่น้องเอ้ยเรือนก็บ่มีน้องรัฐคำแพงก็สิขายเด้อเครื่องของรถรางพาหนะพี่น้องท้อแรงกับชีวิตเดี๋ยวนี้โอ๊ย
ขายสิเบิดพี่น้องหา
ขายเอาเงินนี่ล่ะบ่ขายถิ้มดอก
หากินไป
รถก็บ่มีเติมน้ำมันว่าสิเห็นภาพที่อบอุ่นเนาะมันสิกลายเป็นเศร้าพี่น้อง
อืมบ่เว้า
มา
อบอุ่นได้แหละซ้ำนะก็ดีใจเนาะที่ว่าลูกมาหา
เนี่ย
แซ่บพี่น้อง
ขอบใจเด้อขอบใจ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี ถามหาแม่ไก่อยู่บ่เนาะ
ถามอยู่คิดฮอดแม่ไก่เด้น้องรัฐอยู่พุ่นว่ะอืม
แซ่บบ่
แซ่บ
ขออนุญาตกินเด้อพี่น้องบ่ได้เว้า
แกงหน่อไม้
หิวข้าวหิวข้าวเนี่ย
แล้วจ้ะ
โทรศัพท์มามีเด้อ
บ่มาเด้อ
อ่ะพี่น้องน้องดัดกะบ่มีอิหยังหลายมาแต่ไทยพี่น้องเอ้ยไปให้ก็เฮ็ดงานก็ได้บ่โดนเนาะก็ได้เงินสี่ห้าพันพี่น้องก็ให้แม่ไก่
เออ
พันหนึ่งพี่น้อง
<laughs> แต่เงินหาพันมาให้แม่
แล้วก็ฝากมาให้พ่อแหน่เนาะแล้วก็ให้ผัวนำอีกพี่น้องให้พ่อให้แม่ให้ผัวพี่น้องเอ้ย
ให้พ่อคนหนึ่ง
อืม
พ่อสิเฮ็ดบุญให้สองพัน แล้วก็ให้อีเก้นำอยู่ในหั้นล่ะ
ให้ เออให้สกี้นำอยู่ในเงินสองพัน
เพราะว่าน้องก็อยู่นำพ่อเนาะทุกคนก็สิอาจบ่รู้แหน่ว่าครอบครัวเรามันก็บ่สมบูรณ์หั้นนะพี่น้อง ก็อยู่แยกย้ายกระแจกกระจายเนาะอ้ายก็อยู่ไทยก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็พอได้แต่ใช้แต่หนี้บ่พอสิได้เก็บพี่น้อง น้องรัฐก็ไปได้ซาวกว่าพันเนาะ ก็ได้สี่ห้าพันก็เอามาแบ่งใช้แหน่แล้วก็ให้อ้ายคำแสงไปแปลงรถนำเพราะว่ารถเราเป็นแต่พู้นก็บ่ได้เบิ่งเนาะมันก็ดีแล้วรถหั้น น้องรัฐก็สิเหลืออยู่สองสามร้อยนี่แหละจักสิฮอดไทยอีกหรือบ่ จั่งใดก็สู้สู้นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
สู้สู้
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่ช่วยเหลือหรือว่าเบิ่งคลิปเราแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้เราเนาะพี่น้อง พอให้มันจุนเจือกันไปซี้จ้ะ มีรายได้หลายทางแหน่ อือ บ่หลายทางดอกสองทางนี่แหละพี่น้อง
ขอบใจขอบใจนำ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ว่าเบิ่งอะคลิปน้องรัดคำแสงก็เห็นยอดวิวน้องรัดคำแสงแล้วก็แม่ไก่ก็ดีใจ
เจ้าก็เข้าไปแชร์แหน่
ดีใจแน่ แซ่แต่ว่าก็แซ่เรื่อยอยู่
เออ อ่ะพี่น้องจั่งใดก็สิได้อำลาพาจากเนาะมาฮอดมาถึงแล้วเนาะ อีกมื้อสองมื้อน้องรัฐก็สิได้กลับแล้วล่ะ
คัน เอฟซี
มา
คิดฮอดแม่ไก่แล้วทักเข้ามาเฟซแม่ไก่เด้อ
อื ม
พอได้เว้าได้คุยกันเนาะ
มาจีบโลดพี่น้อง
พอได้เว้าได้คุยกันพอบ่เหงาช่วงนี้ช่วงอัตคัดแรง
แต่ว่าอิหยังหรอบ่
อัตคัด <laughs>
อ่ะพี่น้องจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อ ที่สำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาน้องรัฐนำแหน่เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าบ๊ายบาย
บายพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินอย่างเดียวเนาะจ้ะเนาะ
อืม
อืม